บัดนี้วันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2568 วันที่ 13 ข้าพเจ้านายฉัตรชัย ป้องเกต ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทสวดที่ 1 ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดที่ 2 บูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทสวดที่ 3 กราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทสวดที่ 4 นมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดที่ 5 ไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดที่ 6 สัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณัง อัจยัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจเจวัชเชนะ โสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัจยังธัมโมเม สรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัจยังสังโฆเม สรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดที่ 7 พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ บทสวดที่ 8 ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันติติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจันตังเวทิปัปโพวิญญูหีติ บทสวดที่ 9 สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัต ถะปุริ บุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลิกรณีโย อนุตตรัง บุญญังเกต ตังโลกัสสารติ บทสวดที่ 10 รัตนสูตร ยานิทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตะลิเข สัพเพ วะภูตา สุ มนาภวันตุ อะโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพ เมตตังกะโรทะมนุสิยาปชายะทิวาจะรัตโตจะหะรันติเยภลิง ตัสมาหิเนลักขะทะ อัปปะมันตา ยังกินจิวิตตังอิทะวาหุลังวาสังเคสุวายังตะละนัง ปะนีตัง นะ โนสมังอัตถิตถาคะเตนะ อิทัมปิ พุทเทรัตนังปานีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยะขังวิราคังอะมะตังปานีตังยะ ธัชชะคา สักกยะมุนี สมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสุมัตติกิญจิ อิทัมปิธัมเม รัตนังปาณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานัตตะริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชชะติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปาณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ เยบุคคลาอัฏฐสตังปะสัทธา จัตตาริเอตานิ ยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเคระตานังปาณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ เยสุปยุตตามนะสาทเพนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมปินัมหิ เตปฏิปตาอะมะตัง วิไกหะรัฏฐามูตานิพพุติง พุชฌมานาอิทัมปิ สังเครัตนังปาณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ ยะ ทินทะคิโลภัทวิงสิโตสิตา สิยา ตะ ลุพิ พาเตภิ อสัมปะกัมปิโยตะทูปะมัง สัปปุริตัง ลิสัง วาวะทามิโยอริยสัจจานิอเวจจะปัสสติ อิทัมปิสังเคระตนังปาณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีระ ปัญเยนะสุเทสิตานิ กิญ จาปิเตโหนติ สุสัปปะมันตานะเตภวัง อัฏฐมะมาหิยันติอิทัมปิสังเคระตนังปาณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ สหาวัสสะทัสสนะสัมปทายะ ตยัสสุธัมมาชหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจ ฉิ ตัญจะ สีลัพพตังวาปิยะทันติกิญจิสตูหะปาเยหิ จะวิปปมุตโต ชะจาภิธานานิ อาภัพโผ กาตุง อิทัมปิสังเฆ รัตนังปาณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ กิจจาปิโสกัมมังกะโรติปาปะกัง กาเยนะวาจายุทะเจตสาวา อาลัพโผโสตัสสะ ปะหิชฌะทายะ อภัพพะตาทินทะปะทัสสะ วุตตา อิทัมปิ สังเฆรัตนังปาณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วะ นัปปะกุมเพยะถาปุสสิ ตัตเค คิมหานะมาเส